ผู้ใดดวงบ่ดี ผู้ใดขันบ่ขึ้น ผู้ใดเฮ็ดหยังก็บ่ร่ำบ่รวย รักษาศีลแปดโลด อาตมาบอกเขาจังซั่น เขาลดถืกเบอร์เก้างวดซ้อนพู้นแล้ว หลวงพ่อศีลแปดมีโต้ใดเหล่า ก็บ่ฆ่าสัตว์ ข้อ 2 บ่ให้ลักทรัพย์ ข้อ 3 บ่ให้นอกใจผัว แต่ข้อ 3 นี่บ่ให้นอนนำกัน ตายแล้วข้อนี้ยากกว่าหมู่เด้อ เป็นหยังสิยาก ผัวข้าน้อยเมามามันบุกแหลกเลยเด้อ บ่ให้ตั๋ว ตั๋วก็บ่ปานใดเด้อ ข้อ 5 บ่ให้กินเหล้า ก็สิลองเซาเบิ่งเนาะ ข้อ 6 บ่ให้กินข้าวเกินเที่ยง สิกินจักเทื่อก็กิน อย่าให้เกินเที่ยง บ่ให้เบิ่งหนังฟังเพลง บ่ให้ทาแป้ง บ่ให้นอนฟูกนอนเสื่อ หลวงพ่อฟังข้อใดมาก็พอเฮ็ดนำอยู่ดอกหลวงพ่อ ยากข้อเดียว ข้อใด นอนนำกัน ก็ไปบอกผัวติล่ะ อดเอา 70,000 พอตายดอก เฮ็ดอยู่เฮือนก็ได้ ได้บุญ บ่ได้เฮ็ดอยู่วัดดอก บ่ต้องมาวัดคู่มื้อบ่ บ่มาขอศีลคู่มื้อ บ่ขอดูมันก็เบิดเท่านั้นแล้วศีล ใส่ชุดหยังก็ได้บ่ ชุดหยังก็ได้ ว่าแต่ศีลแปดมันครบ หลวงพ่อ ข้อฆ่าสัตว์นี่ยุงมันหลาย ข้าน้อยใส่ใบก่อนได้อยู่บ่ บ่ได้ โง่ปานนั้นบอกก็เปิดบุ้งออก ก็เปิดพัดลมออกดีๆ ก็ไล่มันเปิดออก มันก็ออกเบิดตัว โง่ก็ยุงปานนั้นบ่มึง ข้อใดก็เป็นตาเฮ็ดอยู่เด้อหลวงพ่อ ยากข้อเดียวเฮ้อเลย